แนะนำซีรีส์กับหนังเรื่องเด็ดๆ ในไตรมาสสอง มิมี่ชอบจัดอันดับแบบนี้ทุกไตรมาสเลย วาดรูปเองบ้าง ปริ้นรูปโปสเตอร์มาติดบ้าง โดยเริ่มจากย้อนไปดูไดอารี่หน้าเก่าๆ เพราะเขียนรีวิวในหน้าวันที่ดูจบอยู่แล้ว จากนั้นก็จดชื่อเรื่องที่ spark joy เอาไว้ รอบนี้หนักใจมากค่ะ เพราะไตรมาสนี้มีเรื่องสนุกเพียบ แต่สุดท้ายต้องคัดเหลือเพียง เก้า เรื่องเท่านั้น แล้วก็ปริ้นรูปโปสเตอร์ออกมา ตัดรูปแยกแต่ละเรื่อง แล้วแปะลงหน้านี้ได้เลย รอบก่อนๆมิมี่แปะเรียงตามเวลาก็จะชิลๆไม่คิดเยอะ แต่รอบนี้ขอแปะเรียงตามความชอบ จัดอันดับ หนึ่งถึงเก้า ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมา เพราะชอบไปหมดเลือกยากจริงๆค่ะ อันดับ หนึ่ง ลังเลระหว่าง สงครามส่งด่วน เราใช้ขนส่งมาหลายปี เลยอินเนื้อเรื่องเป็นพิเศษ ส่วนอีกเรื่องคือ How to Train Your Dragon ฉบับคนแสดง ดูแล้วใจฟูที่สุดเลย ชอบมากจนย้อนกลับไปดูการ์ตูนทั้ง สาม ภาค เอาไงดีต้องเลือกอันเดียวเนอะ งั้นขอให้อันดับหนึ่งประจำไตรมาสสองคือเรื่องสงครามส่งด่วนละกันค่ะ เพราะเรื่องมันใหม่เลยลุ้นมากกว่า สนุกจนไม่หลับไม่นอน ดูรวดเดียวถึงเช้า เอาตรงๆ ทั้ง เก้า เรื่องที่คัดมาเนี่ย ดีทุกเรื่องเลย แนะนำเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ไตรมาสนี้ชอบเรื่องอะไรมากที่สุด คอมเมนต์กันได้ค่ะ